โอเคครับผมเมื่อกี้ก็ลูกค้ามาดูขอดูรถไปนะครับก็ทำการแนะนำตัวรถให้กับลูกค้าที่มาดูเมื่อกี้ไปนะครับก็บอกเลยว่าคันนี้นะครับรีบจองเข้ามาครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะจองแล้วนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมพี one2auto นะครับผมและตอนนี้เราอยู่กันในรายการขายให้รู้จักให้รัก one two Auto นะครับและรถที่ผมนำมารีวิวในวันนี้นะครับนั่นก็คือ BMW X สาม สองศูนย์ ดี M Sport คันนี้นี่เองนะครับปี สองพันยี่สิบ เลยนะบอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับคันนี้เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเอง warranty ตัวรถนะครับยังเหลืออีกเยอะมากๆเลยไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับนี่ อ่านี่ผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับสำหรับตัว warranty นะครับ ยาวๆนะครับถึงปีห้าแปดนะครับผม นี่ ชัดเจนนะครับผมซึ่งราคาเปิดตัวป้ายแดงของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะแต่วันนี้นะครับทางเต็นท์ one two Auto นะครับเสนอขายเพียง สองล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมประหยัดไปจากราคาป้ายแดงไปถึงหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวบอกเลยว่าคันนี้คุ้มสุดๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายครอบครัวสายลุยนะครับสายแคมปิ้งนะครับคันนี้เนี่ยตอบโจทย์การใช้งานมากๆนะครับเพราะว่า คันนี้เนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะและเป็นเครื่องยนต์ดีเซลบอกเลยว่าดุดันสุดๆเลยนะครับระบบการขับเคลื่อนเนี่ยบอกเลยว่าอัตราเร่งดีมากๆครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวหน้ารถกันในส่วนของไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเต็มระบบทั้งสองข้างนะครับผมเปิดปิดอัตโนมัติสูงต่ำอัตโนมัตินะครับผมถัดมานะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวกระจังหน้าของทาง BMW นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทาง BMW เลยที่เป็นตะแกรงแบบนี้นะครับซึ่งในตัวใหม่มาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นนะและอันนี้นะครับก็เป็นสัญลักษณ์นะครับของ M Sport นะครับคาดสามสีนี้นะครับเรารู้เลยว่าอันนี้คือชุดแต่ง M Sport นะครับที่จุดหนึ่งโดดเด่นเลยของเขานี่ก็คือข้างในนี่นะครับนี่เห็นไหม มันจะเป็นปิดไว้นะเหมือนลมจะไม่เข้านะครับผมแต่เวลาเราสตาร์ทใช้งานหรืออะไรปกติเนี่ยมันก็จะเปิดนะครับเพื่อให้ลมเนี่ยเข้าไปเพราะว่าหลายคนเนี่ยพูดถึงว่าพอมันเป็นกระจังใหญ่อย่างนี้เนี่ยมันรับลมเข้าไปเยอะแล้วมันจะไป ถึงเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะเวลารับลมเข้าไปเยอะมันต้านลมอย่างเงี้ยมันก็จะมีอัตราการสิ้นเปลืองที่สูงมากขึ้นเนาะแต่อันนี้เนี่ยพอในเวลาที่มันไม่จำเป็นหรือเวลาที่ไม่ได้ใช้เนี่ยตัวปิดดักอากาศตรงนี้มันก็จะปิดออกมาอัตโนมัตินะครับคล้ายๆกับทางของตัว Mercedes-Benz ตัว Exclusive อะไรพวกนี้เลยครับที่ว่าตัวกระจังหน้าพวกนี้มันจะปิดอัตโนมัติเวลาเราไม่ได้ใช้นะไล่มาต่อที่ตัวด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกเนี่ยก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเต็มระบบทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับเหมือนตัว L ตัวไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี นะครับแล้วข้างล่างนี้นะครับที่เห็นว่าดุดันดุดันแบบนี้เนี่ยเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นชุดแต่งแบบ M Sport นะครับที่เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆเลยนะครับมาไล่มาต่อที่ตัวข้างรถเลยครับ คันนี้นะครับเป็นล้อแม็กนะครับขนาด สิบเก้า เป็นล้อฟอร์ดลาย ห้า ก้านคู่นะครับเป็นล้อ M Sport นะครับเดิมๆจากโรงงานริ้วรอยเนี่ยยังไม่มีเลยนะยังไม่มีเกิดขึ้นกับตัวแม็กเลยนะครับผมตัวริ้วรอยเนี่ยแล้วก็ในส่วนของตัวเบรกเนี่ยก็จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับผมซึ่งเขารองรับมาว่าไอตัวเบรกอันนี้เนี่ยสามารถเอารถเนี่ยอยู่หมัดเลยนะครับผมโอเคถัดมาที่ตัวข้างรถนะครับ ก็จะมี ตัวโลโก้นะครับของ M Sport บ่งบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็น M Sport นะครับหรือเป็นชุดแต่ง M นั่นเองมองจากตัวข้างรถเนี่ยแบบชัดเจนมากๆเลยว่าคันนี้เนี่ยครับคือ M Sport นะครับไฟเลี้ยวนะครับก็จะอยู่ในตัวเดียวกับตัวกระจกข้างเลยไฟเลี้ยวนี่ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับซึ่งรอบคันของเขาเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี เลยและคันนี้เนี่ยก็เป็นชุดแต่ง M นะครับรอบคันเลยนะครับและอีกหนึ่งจุดเด่นเลยที่ว่าตัว M Sport เนี่ยมันแตกต่างจากตัว X-Line นะครับนั่นก็คือตัวขอบกระจกตรงนี้ นะครับ ที่ว่าตัว X-Line เนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับซึ่งมันจะตัดกับตัวรถนะครับมันจะสะท้อนกับตัวรถแต่อันนี้เนี่ยพอเป็นชุดของ M Sport เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสีดำด้วยทำให้เวลามองจากตัวข้างรถเนี่ยตัวรถเนี่ยดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับดูแบบดำขรึมแบบสวยอะครับบวกกับนะครับอันนี้นะครับแหลกหลังคานี้นะครับ นี่ที่เห็นอันเล็กๆอย่างนี้นะครับอันนี้คือแหลกหลังคานะครับใช้งานได้จริงนะครับผมใส่แหลกหลังคาได้นะครับ มันไม่ได้ใหญ่เทอะทะนะครับเพื่อให้ตัวรถเนี่ยดูแบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ นะพอมองจากตัวข้างรถแล้วเนี่ยเหมือนไม่มีแหลกหลังคาเลยนะ เหมือนเป็นหลังคา ธรรมดานะครับแต่ที่ไหนได้นะครับมันเป็นแหลกหลังคามาให้ด้วยนะครับอันนี้ตรงนี้ซึ่งตัว X-Line เนี่ยไม่ได้ให้มานะครับมาดูในส่วนของตัวท้ายรถกันบ้างนะครับท้ายรถก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบเต็มระบบนะครับไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยแล้วก็อันนี้เป็นไฟดวงที่สามพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะครับเซ็นเซอร์ท้ายนะครับช่วยเพิ่มความสะดวกสบายตอนถอยนะครับบวกกับกล้องหลังนะครับ นี่สำหรับใครที่ถอยไม่เก่งหรืออะไรไม่เก่งนะครับ มีกล้องมองหลังให้นะครับพร้อมกับท้ายนี่เปิดปิดไฟฟ้านะครับ สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องมาคอยยกอะไรให้มันแบบหนักมืออะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ภายด้านท้ายเนี่ยก็จะมีแบบที่เก็บสัมภาระเนี่ยกว้างมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้ดูดีกว่าว่ากว้างแค่ไหนนะครับ นี่ นี่ฮะ เนี่ยกว้างมากๆเลย ผมนี่หนักนะครับ หนักเป็นร้อยนะครับผม นั่งนี่ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยนะครับ แต่ข้างใต้นี้เนี่ยก็จะมีแบบเหมือนช่องใส่ของให้อีกนะ อืมสำหรับใครที่อยากจะเก็บของจุกๆจิกๆนะครับ ไว้ในรถ นี่เพื่อความเรียบร้อยแล้วก็มีช่องใส่ของข้างในนี้ให้ด้วย มาพร้อมกับตัวม่านบังของหลังรถนะครับ อันนี้ ถ้าใครไม่ใช้หรือไม่ชอบนะครับ ก็สามารถถอดออกไปเก็บได้นะครับ แต่ถ้ายังเก็บของไม่พออีกนะเนี่ย แบบเอ้ย ฉันอยากจะใส่ของยาวๆนะครับ อันนี้ก็ง่ายมากๆเลยสำหรับแบบเหมือนคุณผู้หญิงนะครับ ตัวเล็กๆ ไม่ค่อยมีแรงเราก็แค่ดึงตรงนี้นะครับ นี่ ตัวเบาะพับพับลงไปให้เลย เดี๋ยวผมดึงฝั่งนี้ให้ดู นี่ สะดวกสบายมากๆ พอเราพับไปเนี่ยเราก็มีที่เก็บของเยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้เนี่ยผมว่าผมขึ้นไปนอนได้เลยนะ นอนลาดยาวตรงนี้ได้เลยอะเหลือขาไม่ล้นด้วย ใหญ่มาก โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูต่อในส่วนของที่นั่งฝั่งหลังนะครับ ว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้าง นั่งได้จริงไหมอึดอัดไหมขาติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปโอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงในส่วนของที่นั่งนะครับ ฝั่งหลังนะครับ ภายในเนี่ยภายในตัวรถนะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นตัวหนังนะครับ สีออกน้ำตาลเข้มๆนะครับ ซึ่งพอมาเป็นเบาะสีนี้เนี่ย มันตัดสลับกับตัวรถข้างนอกบ้าง เอ้ย มันตัดพอมันเป็นเบาะสีนี้แล้วเนี่ย มันตัดสลับกับตัวรถข้างนอกมากเลยนะครับ แบบมันทำให้ตัวรถเนี่ย ภายในรถเนี่ยดูสว่างดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมว่าถามว่ารู้สึกพอมานั่งแล้วรู้สึกแคบไหม ผมบอกเลยว่าไม่เลยนะครับ รู้สึกกว้างซะอีก เพราะว่ามันมีพื้นที่กว้างมากๆนะครับ เนี่ยในส่วนของตัวเล็กรูมตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยคือเบาะที่ใช้งานจริง ๆนะครับ ขับจริง ๆ แบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยรถคันนี้เนี่ยผมก็เป็นคนย้ายมาเองนะ ตอนเซตเบาะตอนขับมาเนี่ย ผมก็เซตแบบนี้นะ ไม่ได้มีการปรับไม่ได้มีเคลื่อนอะไรเลยนะ เนี่ย ช่วงเล็กช่วงเล็กรูมตรงนี้เหลือเยอะมาก อ่าแล้วตรงนี้ก็จะมีที่วางแขนนะครับผม นี่มีช่องใส่แก้วให้อีกสองช่องนะครับ ครับแบบเวลาเดินทางทางไกลมีเพื่อนไปด้วยนะครับ นี่ซื้อกาแฟกาแฟมาวางได้สองแก้วชิวๆนะครับ แอร์หลังนี่ก็จะเป็นแบบแยกนะครับ แยกจากข้างหน้านะครับผมไม่ได้ปรับร่วมกันกับตัวข้างหน้านะครับ นี่ ก็เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของที่นั่งฝั่งคนขับกันนะครับไปโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ขึ้นมานั่งอยู่ในส่วนของตัวที่นั่งฝั่งคนขับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเบาะของคนขับและข้างคนขับกันก่อนดีกว่า เพราะว่ามันเหมือนกันเลยดีกว่า ตัวคู่หน้านะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะให้มาแบบว่าเต็มๆเนี่ยแค่แบบของฝั่งคนขับนะครับ แต่ทางตัว BMW เนี่ยให้มาถึงสองฝั่งนะครับ เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องไปแย่งกันเลยนะครับ ว่าเอ้ยของฉันดีกว่าของฉันแบบปรับธรรมดาอะไรอย่างนี้นะครับ ให้มาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แต่ส่วนในฝั่งของตัวฝั่งคนขับเนี่ยที่จะได้มากกว่านะครับ นั่นก็คือตัว Memory ที่นั่งนะครับสองตำแหน่งตรงนี้นะครับ โอเคครับ มาดูในส่วนของตัวพวงมาลัยบ้างนะครับพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นแบบพวงมาลัย M Sport นะครับ แบบ สาม ก้านนะครับ Multi Function นะครับ มี Paddle Shift ในส่วนจอตรงนี้นะครับ จอเครื่องเล่นตรงกลางนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ touch screen ได้นะ นี่ touch screen ได้ หรือเราจะเล่นจากไอตัวปุ่มตรงนี้ก็ได้นะฮะหรือใครที่กำลังฟังเสียงอยู่นะครับ เราก็จะมีระบบนี้นะครับผม นี่ เพิ่มเสียงฮะ แล้วก็ลดเสียงได้เลยนะครับผม คันนี้นะครับ บอกเลยว่า Option จัดเต็มนะครับผม ตัวท็อปสุดนะครับ อ่า แค่นี้ก็ว้าวแล้วนะครับ อ่ะ
มึงทำมึงทำแบบเมื่อกี้ใหม่ดิ
เนี่ย อ่ะ เมื่อกี้ดูไม่ทันนะฮะ นี่ครับ ปิดเสียงนะครับผม เปิดเสียงนะครับ นี่ ดังพอ นี่นะฮะ ชัดเจนนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ได้มาบิด ไม่ได้มือหนึ่งมนมือหนึ่งบิด เพิ่มเสียงนะครับ ไม่ใช่นะครับผม เสียงติดขึ้นมาเฉยเลยนะ อ่า โอเคครับผม อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ที่แบบทำให้ตัวรถเนี่ยดูแบบดูแพงมากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็คือตัว panoramic sunroof ข้างบนนี้นะครับผม อ่า ยาวไปถึงข้างหลังเลยนะครับผม แต่ถ้าจะเปิดเอาหัวโผล่ไปเนี่ย มันจะเปิดได้แค่ครึ่งหนึ่งตรงนี้นะครับ นี่ อ่า ขับรถไปปิกนิกนะครับ ไปกับสาวๆนะครับผม เปิดซันรูฟขึ้นไปรับลมหน่อยถ่ายรูป
รับรองกรี๊ด
ถ่ายรูปเก๋ๆนะครับ รับรองกรี๊ดนะครับผมคันนี้สาวกรี๊ดแน่นอนนะครับ อ่า ขออนุญาตปิดก่อน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับ ครับผม เดี๋ยวเราก็มาต่อในกันในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ Twin Power Turbo นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย แรงบิดนะครับผม บอกเลยว่าก็อย่างที่บอกไปนะครับ ในช่วงแรกว่าคันนี้เนี่ยขับสนุกมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับตัวขนาดเครื่องยนต์แล้วเนี่ย ขนาดของตัวรถแล้วเนี่ย พอเจอเครื่องนี้ไปนะครับ บอกเลยว่ารถเล็กไปเลยนะครับผม พอเจออัตราเร่งนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูความสมบูรณ์โดยรวมนะครับ อ่า แต้มสีเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่เคยมีการไข ไม่เคยมีการแกะนะครับผม อ่า ฝาโปร่งนะครับ นี่ ไม่เคยมีการแกะ ไม่เคยมีการไขนะครับ ตัวน็อตนี่ยังคมๆนะครับ ไม่มีถลอก ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่เคยมีการโดนไขมาก่อนนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ ให้ผมให้ดูขนาดนี้แล้วเนี่ย เชื่อใจกันหรือยังนะครับ หรือมั่นใจกันได้หรือยังนะครับ แต่ถ้ายังไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวผมบอกเลยว่าวันนี้นะครับ ผมก็ยังมีทีมงานนะครับ ที่มาคอยตรวจสอบตรวจเช็คสภาพรถนะครับ ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ทุกคัน เดี๋ยววันนี้ผมจะนำมาตรวจเช็คโชว์เลยนะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยมีปัญหาอะไรไหม หรือว่ามีการผิดพลาดอะไรตรงไหนหรือเปล่า วันนี้เนี่ยมีเครื่องมาเสียบคอด้วยนะ เดี๋ยวรอตาดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมเชิญเข้ามาแป๊บนึง มาครับผมตอนนี้ผมก็เชิญพี่ต่ายจากฟิกแมนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่เขาเริ่มตรวจรถให้ดูเลยละกัน โอเคครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าเราจะดูอะไรบ้าง ก็โดยหลักๆเราก็ต้องดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ฟังเสียงดูในส่วนของน้ำมันเครื่องเนาะ แล้วก็ส่วนต่างๆเหมือนเดิมค่ะ เราต้องดูรอยหยดรอยรั่วใต้ท้องเครื่องด้วยนะคะ ว่ามีรอยสีน้ำตาล สีแดงเข้มอะไรไหม ถ้ามีแนะนำรีบเอารถเข้าไปตรวจเช็คโดยด่วน แต่ซึ่งโดยสภาพคันนี้ค่ะ เบื้องต้นที่พี่ได้มีการแอบมาดูไปแล้วเมื่อกี้เนาะ ทุกอย่าง perfect มาก โอเคครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกัน เราก็จะมีเจ้าตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่า โอ บี ดี เราจะใช้เครื่องตัวนี้ค่ะ มาแอบตรวจสอบรถคันนี้กัน แล้วเรามาดูกันว่าสภาพเนาะเป็นยังไง เพราะว่าถ้าเกิดมันมีการ error มันจะเตือนโค้ดขึ้นมาทันทีเลย ในส่วนนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ
Few moments later.
โอเค นี่ค่ะ อันนี้ผลออกมาแล้วนะคะ แจ้งเตือนมาแล้วว่าขึ้นแบบนี้มั่นใจได้ว่ามั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ค่ะ ไม่มีปัญหาแน่นอนในส่วนของระบบเกียร์ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของต่อส่วนต่อไปกัน Digital Motor ดูในส่วนของเครื่องยนต์ โอเค เรามาลุ้นกันอีกทีนึง อ่า เห็นไหม อันนี้เราไม่ได้มาแอบตรวจอะไรก่อนเลยนะ อันนี้ก็คือเราเพิ่งเสียบปุ๊บแล้วเราก็ทำการอ่านข้อมูลตรงนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ก็คือมั่นใจได้เลย เรามีเครื่องมือ มีเอ่อเรียกว่าช่างในส่วนของการตรวจสอบที่ได้รับมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่นเนาะ ก็คือตรงนี้มั่นใจได้ว่าเลยว่ารถคันนี้เอ่อเรียกว่าปลอดภัยไม่ได้ผ่านการเฉี่ยวชนหนักหรือผ่านอุบัติเหตุต่างๆมาแน่นอน ยืนยันได้จากเครื่องตัวนี้ แล้วก็มาตรฐานของช่างของเราที่ได้รับการรับรองจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ และอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่เราตรวจสอบเสร็จแล้วนะคะ รถคันนี้ก็จะได้รับใบประกาศนะคะ ยืนยันว่ารถคันนี้ได้ผ่านการตรวจสภาพเครื่องยนต์เกียร์แล้วก็เบรกเรียบร้อยแล้วทำให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ไม่งั้นวันนี้เดี๋ยวขอขอบคุณพี่ต่ายมากนะครับผมขอบคุณมากครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเราเจอกันทุกอาทิตย์แหละ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ได้เลย ติดตามในคลิปได้ครับ เราเจอกันทุกวันอังคารนะครับผมไอ้ยลงลงคลิปวันไหนวะ อ่า เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ
เออ
โอเค เดี๋ยวเราไป test drive กันเลย
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับผมตอนนี้ผมก็กำลังจะออกไป test drive เจ้าตัว บี เอ็ม x3 นะครับ แต่บอกเลยว่ามีลูกค้านะครับ มายืนมองส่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 องอยู่ฝั่งขวามือผมนี่แล้วนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลงไปคุยกับเขาสักนิดนึงไหมอืมใช่ อันนี้เป็นตัวท็อป ตัวท็อปของทางตัวใช่ ตัว M Sport ครับ
M คือตัวท็อปเหรอ
ใช่ครับ
มันมันต่างอะไรกับ
คือถ้าตัวธรรมดาเนี่ยมันจะเป็น iDrive มันจะเป็นเบน โอเคครับผมเมื่อกี้ก็ลูกค้ามาดูขอดูรถไปนะครับก็ทำการแนะนำตัวรถให้กับลูกค้าที่มาดูเมื่อกี้ไปนะครับก็บอกเลยว่าคันนี้นะครับรีบจองเข้ามาครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะจองแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราออกไป test drive เจ้าคันนี้กันดูดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในการใส่โค้งนี้หน่อยนะ นิ่งนะเว้ยแน่นนะเว้ยแบบ ไม่หลุดเลยอะแบบไม่มี feel แบบเฮ้ยต้องต้องประคอยประคองอะไรอย่างนี้เลย ขับดีจัด จังหวะในการเปลี่ยนเลน smooth นะครับ แล้วก็ทัศนวิสัยมุมมองในการขับขี่นะครับบอกเลยว่ามันไม่แย่เลยนะ แบบเสาเนี้ยตอนแรกแบบใหญ่นะ ไม่ได้บังเลยนะคือมันดีอ่ะ ไม่รู้จะอวยอะไรอะแต่ก็บอกมันดีอ่ะ <laughs> ไมล์น้อย warranty เหลือสภาพกิ๊บกิ๊บนะครับการขับขี่ ดีมากๆนะครับแล้วก็ราคาถูกกว่าป้ายแดงไปถึงหนึ่งล้านนะครับเอาเป็นว่าเนี่ยแค่ยกแค่เงี้ยแบบหัวข้อแค่นี้มาเนี่ย ก็รู้แล้วว่าคันนี้เนี่ยคุ้มขนาดไหนนะครับอ้าวโอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่ตัวหน้าเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคาเจ้าตัว เอ็กซ์ สาม คันนี้อีกทีนึงนะครับที่ตัวหน้าเต็นท์นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะครับไป โอเคครับผมแล้วเราก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการรีวิวเจ้า BMW X สาม สอง ศูนย์ ดี M Sport ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับผมราคาที่เต็นท์ one two auto เสนอขายนะครับอยู่ที่ สองล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้เนี่ยสำหรับคนที่รับชมมาจากช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับบอกเลยว่าราคานี้เนี่ยพิเศษสุดๆนะครับ นอกจาก warranty ที่ยังเหลืออยู่นะครับรถสภาพสวยๆเลขไมล์เพียง สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า นะครับ ไลน์ แอท วัน ทู ออโต้ เราจะมีทีมงานนะครับคอยรับโทรศัพท์และคอยตอบไลน์อยู่ตลอดเวลานะครับเต็นท์ one two auto นะครับตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับอยู่ตรงข้ามกับสมาคมชาวปากใต้ก่อนถึงเนติบัณฑิตนะครับมองมาซ้ายมือข้างสะพานกลับรถนะครับจะเห็นป้าย one two auto นะครับตัวใหญ่ๆนะครับเต็นท์ one two auto นะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับไม่มีวันหยุดเลยตั้งแต่เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาเลยสำหรับใครที่สนใจหรืออยากจะมาหลังเวลาการทำการเนี่ยสามารถโทรนัดหมายกันก่อนได้นะครับเรายินดีที่อยู่รอรับลูกค้านะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรา one two auto ด้วยนะครับผมทั้งสามช่องทางเลย YouTube Facebook TikTok นะครับทั้งสามช่องทางชื่อเดียวกันเลยนะครับ one two auto นะครับสะกดง่ายๆ โอ เอ็น อี เลขสอง เอ ยู ที โอ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน one two auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมสวัสดีครับ
ชั่วโมงรวดเร็วบริการนั้นฉับไวไม่ว่าลูกค้านั้นจะติดอะไรนะ วัน ทู ออโต้พร้อมดูแลทุกเคสไป ไม่มีรถประมูลรถทุกคันมีเล่มทะเบียน คุณภาพเท่านั้นทีมขับรถของเรายังเซียน ไม่มีหมกเม็ด ไม่มีตีเนียน ชัดเจนตรวจสอบได้ไม่มีผิดเพี้ยน รถทุกคันที่ผ่านจาก วันทูออโต้เป็นรถที่มีคุณภาพเพราะวิ่งไปไม่กี่โล รถยนต์รถเบนซ์รถบีเอ็มวอลโว่รถตู้เอาผาดยันกระบะวีโก้รถดีรถมีนะต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้น วันทูออโต้ที่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆนะแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆเอาทุกจุดเน้นเน้น วันทูออโต้นี่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่รับซื้อเราก็มีกระบวนการ และมีทีมงานดูแลรถอย่างเชี่ยวชาญเมื่ออาชีพดูแลก็ส่งมอบบริการทำสีขัดเบาะแต่ไม่อีกหลายรายการรถที่วันทูออโต้มีการันตีซื้อคืนเต็มจำนวนหากรถเราไม่ดีตรงตามสภาพขายของที่ดีๆบอกเอาไว้เลยว่าชนหนักเราไม่มีไฟไหม้หรือน้ำท่วมแน่นอนเราไม่มีมีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ จี พี เอส บริการตลอดปีไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนเราไม่มีมีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ จี พี เอส บริการช่วยเหลือตลอดปีรถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้นวันทูออโต้นี่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์